เรามาทำสมาธิกันก่อนถ่ายคลิปนะ
วัน
โรยยังพูดไม่จบ
วันนี้เราจะมาทำสลับใสวันนี้
แมลงวัน ทำหน้าฉันเหรอ
หนึ่ง สองสาม
อาจารย์ อาจารย์อาจุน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 อุ้ยทำไมแมลงวันมันเยอะจังอะ
บอกแล้ว
เราเป็นขี้เหรอมันเลยมาตอมสลามใสโรยบนสกุชชี่อันไหนของฉันอันนี้ของฉัน ไม่ของฉันทั้งคู่ฉันให้อาจุนเป็นคนทำ
ไม่ ของฉัน ทำอะไรอะ
สลามใสไงทำเอสมาดิ เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วน้ำมันใสๆเหมือนอะไรเลยอะ น้ำเปล่า
อากาศเพชรไงอันนี้อะไรกิน
อ่ะใส่กากเพชร เมทิลใส่เลยใส่เลย แพะที่มันจะกินแครอทอะ <laughs> เอากลีเซอรีนบอแรกผสมน้ำเปล่า เสียวอ่ะ อุ้ย โดนน้ำอะไรใส่กินแล้วนะทุกคนกินอะไรเอ่ยกินหออู
หืม
ใส่นี่เลยกิสลุนกิสลุนกิสลุนกิสกิสลุนกิสลุน อ่ะ ว้าย อุ้ยแสงเข้าอ้าปาก หิวแสง แต่ใส่ทีละน้อยๆอุ้ย ว้าว